ว่าแล้วสตาร์ทเฉยๆอยู่ๆก็ดับไป จะได้ส่งลูกค้าด้วยเซียว นี่แหละสายพาน อะไรวะเนี่ย งานเข้าอีก ทำไมมันขาดง่ายยังดีนะรถจอดไว้อยู่กับที่ รถจอดไว้อยู่กับที่ไม่ได้ขับไปไหน ว่าแล้วอยู่มันก็ดับตึ้มไปเลย ดับเฉยเลย งานเข้าอีกแล้ว ก็จบแล้วนะครับจบแล้ว แถมสายพาน timing ขาด ด้วยนะครับขณะผมสตาร์ท เดินเบาหรือลองเครื่องอยู่ สายพานขาดหรือเครื่องดับ อยู่ๆก็ดับน้องตับไปเลยนะครับ สายพานขาดก็ ส่วนใหญ่วาล์วจะคดหมดนะครับอันนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะครับเพราะรถผมไม่ได้ขับไม่ได้วิ่ง แค่สตาร์ทเดินเบาทิ้งไว้แล้วก็สายพานมันก็ขาดของมันเองนะครับ อันนี้ที่เปิดฝาสูบจบแล้วนะเปิดฝาสูบจบแล้วแล้วก็ลอง test ลองอะไรให้ลูกค้าผลสุดท้ายสายพานดันมาขาดอีกนะครับก็ต้องเปลี่ยนแล้วครับ ก็ต้องเปลี่ยน สายพานผมใช้ของแท้นะครับไม่ใช่สายพานไม่แท้นะครับแท้เบิกศูนย์แน่นอนนะครับรับประกัน งานแท้ 100,000 กิโล <coughs> อันเนี้ยคุณดูเอานะ ไม่มีแตกไม่มีร้าว ไม่มีรอย แต่ก็มีรอยแค่ขึ้นหลังแต่ไม่มีร้าวไม่มีแตกนะสายพาน timing อันเนี้ยชุดตัวเนี้ยที่ติดกับรถ เนี่ยไม่มีแตกไม่มีร้าว สายพานช่วยจริงๆแล้วสายพานของแท้นะถ้ามันใกล้ขาด หรือว่ามันต้องมีร้าวก่อนนะครับตามหลังเนี้ยสายพานของแท้นะถ้าของเทียมก็ถ้าขาดก็คือขาดเลยครับไม่ให้ดูว่าแตกหรือร้าวแล้วขาดเลยนะครับอันเนี้ยน่าจะเทียมรับประกันยังไงก็เทียมนะครับ เนี่ย อะไรเทียบเนี่ยก็ดูกันเอาไว้นะครับก็โชคดีโชคดีนะครับ โชคดีจะได้ไม่ต้องเปิดฝาสูบรอบสองนะครับอันนี้ผม ได้ถอดแล้ว ถอดออกมาหมดแล้วนะครับมูลงมูเล่ดูเอาออกกระจุยกระจายหมดแล้ว ครับ ก็ผมก็สตาร์ทดูแล้วเมื่อกี้ก็เดินเบาได้นะครับปกติเลยเดินเบาปกติเลย เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดู ข้างหน้า สตาร์ทเดินเบาปกติเลยนะไม่มีอะไรเลยเครื่องเดินนิ่มละ นะก็ พวก สายพานผมยังไม่ได้ใส่มันก็เลยโชว์แบตรูปแบตเตอรี่ก็เป็นเรื่องปกติเนี่ยเครื่องเดินนิ่มนะ อันนี้รอบ มันสูงเป็นเรื่องปกติครับ เครื่องมันยังเย็นอยู่ ก็เดินเบาได้แล้วนิ่มโชคดีครับ ถือว่าโชคดีไปจะได้ไม่ต้อง เปิดฝาสูบอีกรอบก็ขณะเดินเบาอย่างเงี้ยถ้าสายพานขาดมีสิทธิ์รอดมีสิทธิ์แค่บอกว่าแค่มีสิทธิ์นะครับ ไม่ใช่เสมอไปไม่ใช่ทุกคันไปนะครับ ผมก็วัดดวงดูเอานะวัดดวงดูเอาว่าจะรอดหรือไม่รอดเนี่ย ก็ถือว่ารอดนะเครื่องเดินนิ่งเหมือนเดิม นะครับ ก็นี่แหละพยายาม save ให้ลูกค้ามันก็ยังเป็นนู่นเป็นนี่ นะครับแล้วก็ไอ้ไดสตาร์ทผมก็แก้ไขให้แล้ว สตาร์ทติดง่ายเลยไดสตาร์ทมีแรงมีกำลังขึ้นเยอะเลยนะครับ สตาร์ททีนะปั๊บปั๊มเลยครับเสียงจะเปลี่ยนมากเลยนะครับ นี่อ่ะเดินเบาได้แล้วนิ่มเลย เดี๋ยวผมต้องตั้งสายพานอีกนิดนึงอาจจะหย่อนหน่อย ก็เดินเบาได้แล้วนะครับถือว่าโชคดีไปไม่ต้อง เปิดฝาสูบรอบสองนะครับคราวนี้แก้ปัญหาน้ำดัน ไม่ใช่แก้ปัญหาน้ำเข้านะครับ รถไม่มีกำลังอัดต้องเปิดฝาสูบเปลี่ยนประเก็นฝาสูบจบแล้วอันนี้อาการต่อเนื่อง แล้วก็ไดชาร์จผมก็แก้ไขให้แล้ว ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยครับ สายพานขาด โชคดีกันไปสายพานนี้ผมใช้สายพานของแท้นะ เดี๋ยวผมดับเครื่องแป๊บนึง ก็มาดูถุงของแท้ของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับต้องมีโลโก้แบบนี้ นะครับของแท้ ถุงก็อาจจะเก่าๆหน่อยบางทีร้านอะไรเขาบอกว่าเก็บไว้นานนะครับไม่ค่อยมีใครใช้กันของแท้มีแต่ของเทียม ของเทียมอ่ะขายดีเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ อะไรแท้หรือว่า ของแท้เบิกศูนย์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เส้นพันนิดหน่อยนะครับพันต้นๆไม่แพงนะครับ อันนี้สายพานอย่างเดียวนะไม่ได้เปลี่ยนลูกรอกให้ถ้าลูกรอกก็อยู่ประมาณ500-600นะครับ ก็นี่แหละก็ พยายามทำให้ดีมันก็เกิดนู่นเกิดนี่ก็ตามนั้นนะครับ